สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้านะคะทุกคน อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ จะมีทุ่งหญ้าใหญ่มากเลยค่ะที่นี่ สวยมากเลยค่ะบรรยากาศที่นี่ มองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ใหญ่และกว้างมากเลยนะคะ สวยมากค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะวันนี้ ท้องฟ้าสีฟ้าตัดกับสีเขียวนะคะ ตัดกับต้นไม้สีเขียวสวยมากเลยค่ะ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็เลยสงสัยขี้เกียจออกมานอกบ้านนะคะทุกคน ลมแรงมากเลยค่ะ เวลาลมพัดมาแต่ละครั้งนี้แทบปลิวไปกับลมเลยค่ะทุกคน แต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่สวยค่ะ มองและสบายตาเลยค่ะ มองแล้วเพลินสายตาเลยค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็สวยนะคะ วันนี้ไม่มีฝนค่ะทุกคน ฝนไม่ตก ท้องฟ้าสวยค่ะวันนี้ ดูพ่อลูกเขาเล่นกัน เล่นกันสนุกเลยค่ะ ที่วิ่งเล่นกว้างมากวันนี้ วิ่งเล่นแบบสนุกสนานมากเลยค่ะ แอบเห็นตั๊กแตนค่ะ มีตั๊กแตนด้วยที่นี่ มีตั๊กแตนเหมือนบ้านเราเลยค่ะ สวยค่ะทุกคน ไม่อยากละสายตาเลยค่ะ ดูต้นหญ้านะคะทุกคนปลิวไปกับแรงลมค่ะ เหมือนต้นหญ้าเต้นระบำยังไงไม่รู้นะคะ มองแบบเพลินเลยค่ะทุกคน สวยค่ะ ไม่อยากละสายตาเลย ดอกหญ้าก็สวยนะคะ ดอกหญ้าก็สวยปลิวไปกับแรงลมค่ะทุกคน เหมือนกำลังเต้นระบำเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มองแล้วเพลินเลยค่ะทุกคน มองแล้วเพลินสบายตาค่ะ สวยค่ะ ไม่อยากละสายตาเลย ดอกหญ้าสีเหลืองสวยค่ะ ดูนะคะทุกคน ดูแรงของลมนะคะ พัดต้นหญ้า เหมือนเต้นระบำเลยค่ะ อู้สวย เพลินตาดีค่ะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะ ต้นไม้เต้นระบำ ต้นไม้ชนิดนี้เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นไม้อะไรนะคะ เราไม่รู้ชื่อค่ะ แต่เราชอบเรียกว่าต้นไม้เต้นระบำ เวลาลมพัดมานี้เขาจะใบของเขาจะปลิวแล้วก็วิบแวบวิบแวบเหมือนกับเต้นระบำเลยค่ะทุกคน เราก็เลยเรียกต้นไม้เต้นระบำ สวยค่ะ มองแล้วก็เพลินตาดีเหมือนกันค่ะ สวยมากบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ แต่น่าเสียดายลมแรงค่ะ ลมแรงมากๆเลย พัดมาแต่ละครั้งนี่โหเราแทบปลิวไปกับลมเลยค่ะ เวลาลมพัดมาแรงๆนี่เราต้องยืนนิ่งแล้วก็ ยืนให้นิ่งๆไว้นะคะทุกคนเรากลัวปลิวไปกับลมนะคะ ลมพัดแรงค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าสวยค่ะทุกคนที่นี่ปลิวไปกับแรงลม มองแล้วสบายตาเพลินตาดีค่ะ เห็นผีเสื้อด้วยนะคะทุกคน สงสัยลมแรงค่ะ ปลิวบินไม่ได้ค่ะ น่าสงสารมากเลย ปลิวไม่ได้เกาะแน่นเลยค่ะ กับใบหญ้า โอ้ยสวยค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ